ทีมงานถึง คุณย่าคะ
อ่ะ
เสลี่ยงหนูหนูจะตกแล้วค่ะ
เอาครั้งเมื่อกี้พ่อไม่บอกให้อาแม็กให้ให้พี่แม็กทำ
พ่อพ่อไม่จ่ายตังค์
พ่อไม่ซื้อเหล็กเหรอ
พ่อไม่
พ่อไม่จ่ายค่าเหล็ก
พ่อไม่เอาตังค์ให้เขาค่าค่าเหล็กให้เขาแปดร้อย เขาไม่ทำให้เลย
พาเดินดูหน่อยเนี่ยไอ้ ป้าบอลลูนป้าลันทำกระบะใหม่
นี่เราจะพามาดู
กระบะใหม่ลูก กระบะทิ้งโชว์ทำใหม่เห็นไหม เออเออ
ไล่สดดิ ป้าผู้บ่าวไล่สด แอดมินเหรอนี่
บอก บอกมันไปไรสดครับบอกมันไปแกล้งเขา โอ๊ย
นี่คนสวย
เดี๋ยวเจอจ้ะเดี๋ยวจะแกงคืนจ้ะ
กระบะใหม่สวยไหมพาพาดูหน่อยกระบะใหม่สวยไหม
อันนี้ไม่เขา
หนี
เดี๋ยวจะพาไปดู
เออไป
เนาะคนคน
เออพวนพวนพวน
คนน่ะ โอ้ยลุงมารับหนูหน่อยคนน่ะ
เอาลงมารับหนูหน่อยเร็ว
โอ้ยเนาะ
อ่าโทรหาลุงโทรหาลุง
เขาหายลุงแล้วกดหายลุงจีแล้ว
พวน
คนคน
พวน
โอ้ยเนาะ
อืม ถ้าไปเฝ้าหม้อเพราะ
ทีมงานถึง คุณย่าคะ
อ่ะ
เสลี่ยงหนูหนูจะตกแล้วค่ะ
เอาครั้งเมื่อกี้พ่อไม่บอกให้อาแม็กให้ให้พี่แม็กทำ
พ่อพ่อไม่จ่ายตังค์
พ่อไม่ซื้อเหล็กเหรอ
พ่อไม่
พ่อไม่จ่ายค่าเหล็ก
พ่อไม่เอาตังค์ให้เขาค่าค่าเหล็กให้เขาแปดร้อยเขาไม่ทำให้เลย
พาเดินดูหน่อยเนี่ยไอ้ ป้าบอลลูนป้าลันทำกระบะใหม่
นี่เราจะพามาดู
กระบะใหม่ลูก กระบะทิ้งโชว์ทำใหม่เห็นไหม เออเออ
ไล่สดดิ ป้าผู้บ่าวไล่สด แอดมินเหรอนี่
อันนี้
บอก บอกมันไปไรสดครับบอกมันไปแกล้งเขา โอ๊ย
นี่คนสวย
เดี๋ยวเจอจ้ะเดี๋ยวจะแกงคืน